ร่างทองมาวันกี่โมง
ร่างทองมามาประมาณโหหนักมากครับ ตอนช่วงเตรียมตัวเตรียมแฟนๆไว้ spoil
เออ
เป็นเป็นการแบบ
อ่ะออกงานกันเยอะมากช่วงนี้
ครับ
สองหนุ่ม
ครับ
งานรุมอะฮะหรือยังไงจ้ะ
ครับ เรื่อย ๆ เรียกได้ว่าปกติแบบว่า
คือ standard เราคืออันนี้ยังถือว่าไม่ได้เยอะมาก
ทั่วไปๆไม่เยอะ ถ้าเยอะต้องแบบ สี่ งานต่อวัน อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันก็ร้อนเงินเกิน
ร้อนเงินก็คือร้อนเงินนะ
เอามาทำอะไรอ่ะ
แล้ว
อ่ะช่วยหน่อย
แล้วเราดูจริงจังกับการสัมภาษณ์มาก
ใช่ๆ
อันนี้ไม่ได้ตอบจริงเหรอนี่เรื่องจริงเรื่องเล่น
แต่ปกติ คืองาน
ปกติ
งานทั่วไป
จริงๆมันต้องแบ่งเวลายังไงบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายซีรีส์คู่
เออ
ใช่ครับ ก็มีซีรีส์ด้วย เราก็จะเว้น เว้นเป็นคิวไว้แล้วครับว่าจะถ่ายช่วงวันไหน
เออ
วันไหนบ้าง แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมี gap ให้รับงานด้วยครับ
ใช่จริงๆมันชัดอยู่แล้วว่าอย่างบอกไว้เลยแล้วกันนะประกาศไปเลยก็ได้ว่า
เออนี่แหละครั้งแรก
ไม่คือคืออย่างเราเราถ่ายซีรีส์เนี่ยเต็มที่คือจันทร์อังคารพุธ
อ่า
อ่าที่เหลือก็คือเว้นไว้รับงานนะครับ
อ่า
อ๋อแจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่
เตรียมลงคิว
เผื่อเผื่อลูกค้าแบบไม่รู้กลัวจะยุ่งเว้นไว้ให้ครับ
ว่าง เออ
แป๊บนึงหยินหยินจะนึกว่าเออมีวัน
อา จันทร์อังคาร
on air เรียบร้อยนู่นนี่นั่นอ๋อถ่ายงาน
อ๋อไม่อ๋อไปคิดดูได้อยากได้ความหวังอะไรสักอย่าง
เออนึกว่า
เออ
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรก็คือแจ้งลูกค้าทราบว่าเออถ้ามีงานช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือติดต่อเราได้เลย
แจ้งให้ลูกค้าทราบ ถูกต้องครับผม
จันทร์อังคารพุธก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราคิวแบบช่วงบ่าย
ยกกองเนาะ
แล้วเราก็ไปรับงานช่วง หกโมงเช้า อะไรเงี้ย
อ๋อ
ถึงแบบ
ใครไป
สิบโมง
อัน
งานใส่บาตร
อ๋อ
ใครไปหกโมงเช้า
อันนี้อันอันนี้เราเป็นหนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่น่าใช่นะ
เออ
อย่าไปถึงขั้นนั้นก็ได้
อย่าเช้าเกินไปเลย
ครับผม
อ่ะแล้วเรื่องหุ่นเรายังไงบ้าง
โอ้โห
ต้องปั๊มต้องฟิตยังไง
หนักมากครับตอนช่วงเตรียมตัวเตรียมตัวหนักมากจริงๆคือ activity คนจะถามว่ายามว่างทำอะไร
เออ
อืม
ช่วงช่วงก่อนหน้านี้ผมออกกำลังกายทั้งวันจริงๆ
อ๋อ
ทั้งวันแบบหนักๆเลยแล้วก็พอมาถ่ายซีรีส์ปุ๊บคนก็กลับมาถามว่ายามว่างทำอะไรผมก็ได้แต่มองเพดานว่าใช่ผมทำอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ออกแล้วเรามัวแต่ถ่ายอะไรเงี้ยแต่มันก็มีอุปสรรคอยู่บ้าง
เออ อ่า อ่า
เออ
เออ
ใช่มันมีอาการป่วยเข้ามาทำให้ร่างหายอะไรบ้างก็เกิดการท้อใช่แต่
แฟบไปบ้าง
อ๋อ
ก็ดีแหละ
แต่ไม่ได้ออกแบบมีเทรนเนอร์ใช่ไหมลูกออกเอง
แล้วผลลัพธ์
จริงๆมีเทรนเนอร์ครับแต่ว่าเทรนเนอร์บึกไปหน่อยคือคือเหมือนเทคนิคของเทรนเนอร์เขาจะปั้นกันเป็นแข่งขัน
เป็นฮักเป็นฮัก
อ๋อเป็นนักกล้ามไปเลย
ใช่มัน มันก็จะมีการหน้ากลมกันเกิดขึ้น
เออ
อ๋อ
ใช่เราก็ต้องแบ่งครึ่ง
ใช้หน้า
ใช่
แล้วผลลัพธ์มันออกมาดีไหมร่างเราอ่ะ
ณตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้ออกไปทางแย่ครับ
เปล่งแสงหรือยังมันเปล่งแสงออกมาหรือยัง
มันเป็นมันร่างทองมาวันกี่โมง
ร่างทองมามาประมาณตีห้าห้านาทีครับ
โอ้แล้วจับเวลากันด้วยเหอะ
มาเป็นเวลาด้วย
จับจับ
ทำวิจัยเหรอ
ประประมาณนั้น
เออ
เออ
ก็ growth growth hormone มันหลั่ง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้
เออเออ
ยากแล้ว
เออแต่เมื่อวานชุดแดงเราที่แค่เราสะบัดปุ๊บแฟนกรี๊ดเลยแบบว่าโอ้ยสรีระ
เออ
ยิน เอล เอส
ยิน เอล เอส
ใช่
เออ
เออเออ
เมื่อวานคือแบบร่างสีร่างชุด
ว้าย
ใช
แดง
่
My body my choice ตอนไหนเขาเขาคิด
บนเวที
อ่า
กัน
ไงที่เราแบบว่าขยับไมค์นิดนึงแล้วแฟนเขา
เมื่อวานไง
อ๋อแล้วเขามาถอด
กรี๊ดกรี๊ดมาก
เป็น เตรียมแฟนๆไว้ spoil
เอ
อ๋
เป็นเป็นงานแบบ
อ
อ
อันดี
อ๋อ
support กัน
เนาะ
เป็นคิวเป็นคิว
support กัน นี่ฮะพี่พี่พี่นักข่าวก็ ขนลุกงงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า
แล้วเรางงไหมตกลงมันเกิดอะไรขึ้นอธิบายคลิปนั้น
งง
ปลุกระดมเหรอ
อ้าว
งงเหมือนกันนะ
ไม่แต่หลังๆเสื้อพวกเสื้อพวกคุณหดอยู่นะ เวลาลงโซชงโซเชียลอ่ะเป็นอะไรมันต้องเอวลอยมันต้องอะไรแบบ
นี่ไงนี่ไงหดบ้าง โปร่งแสงบ้าง
crop
แวบแวม
แหวก
เสื้อเสื้อ
แวม
บ้าง
crop กำลังมา
เสื้อ crop เสื้ออะไรมันเป็นเทรนด์หรือยังไงฮะ
ซักบ่อยครับ
ฮะ
ฮะ
ซักบ่อย
โหดโหด
ซักบ่อย
ใช้ผ้าไม่ดีใช้ใช้ใช้ผ้าไม่ดีนะ
ใช่
เออไม่งั้นแนะนำให้วอใส่เสื้อ
อ๋อ
เออ
crop
พรีเซนเตอร์เครื่อง
ปั้นหม้อ
เออ
เสื้อผ้าต้องคัดผ้าต้องเข้า
อื้อฮือ เอาแล้ว
เออ
พี่ก็ขายให้เขาอีก
ขายแบรนด์น้อง
ได้อะไรได้อะไรยัง
เยี่ยมครับ
อ่ะอ่ะถามหน่อยทำไมถึงต้องแบบมีโชว์มีอะไรให้แฟนๆเขาว่าบิวอ่ะ
เสื้อ crop เออ
คือ ตามที่ อ่า สไตลิสต์จัดสรรเลยครับ
เออ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าเขา ไม่ คือ คือ คือเรา เรา เราจะมีทีมที่จัดเสื้อผ้าให้อยู่แล้วครับ
อ๋อว่าช่วงนี้จะเป็นธีมประมาณนี้
ครับเราก็เลยเตรียมร่าง เรา เรามีหน้าที่เตรียมร่างไว้ไปเพื่อเพื่อใส่ครับ
ให้พร้อม
เออแล้วร่างร่างคุณชอบไหมคะ
อ๋อ
เวลาแบบเจอเสื้อครอปมาคุณแบบ
ผมก็เตรียมรับทุกสถานการณ์แหละครับว่า
เออ
ว่าเขาจะจัดอะไรมาให้ เราก็มีหน้าที่ใส่เราก็ต้องทำร่างกายให้มันดีที่สุดที่พร้อมจะ
ก็เอาให้อยู่
เออ
ใส่เสื้อเขาให้มันดีที่สุดอะครับ
เออ
เออ
จริงๆมันมีเคอะเขินมาถ้าเวลาคนโฟกัสที่แบบว่าโอ้ยกมือเกาหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ ไม่เขินนะ ไม่ไม่
เออ
ไม่ ไม่เขินครับ เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ได้โฟกัส
เออ
ใช่ เราก็ลืมตัวไปว่า ว่าถ้าเกิดยกขึ้น
ไม่มั่นใจเลยว่าเราลืมตัวหรือเราไม่ได้ตั้งใจเนอะเวลาเราโพสทำไมแบบยกแขนยกขาทั้งคู่เลยอ่ะ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ เออ มันเป็นไปตามธรรมชาติ
อ๋
เออ
อาจจะ
ไม่ได้รู้ตัว
อ
เป็นจังหวะรูปไงเวลาเราถ่ายรูป
ไม่ไม่
อ่า
เราก็รัวรัวรัวเราก็แบบแค่
อ๋อ
ขยับไปไหมมันก็เกิด
ครับ
อ่า
ใช่มันก็เป็นประมาณนั้น
เออ